คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสบปราบ จังหวัดลำปาง ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในระดับต่างๆ ให้ผู้นำชุมชนมีความรู้คู่คุณธรรม สามารถบริหารจัดการชุมชนของตนเองได้ และเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาชุมชน ในพื้นที่ขับเคลื่อนกิจกรรมการพัฒนา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชน ซึ่งได้ไปสนับสนุนนโยบายรัฐบาลที่มุ่งสืบสาน รักษา ต่อยอด และพัฒนาประเทศตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ร่วมกับแนวคิด การพัฒนาพื้นที่และการออกแบบเชิงภูมิสังคมไทย เพื่อสร้างการพึ่งตนเองและรองรับภัยพิบัติในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน มีภูมิคุ้มกันให้ชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้ ปัจจุบันจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของผู้คนในทุกๆด้าน และทำให้เกิดภาวะปกติแบบใหม่ หรือ New Normal ที่ต้องหันมาพึ่งพาตนเอง เพื่อลดการแพร่ระบาด นำไปสู่การช่วยเหลือของชุมชนระยะยาว โดยการเริ่มจากครอบครัว หนึ่งครัวเรือนสามารถดูแลได้หนึ่งชุมชน หนึ่งชุมชนสามารถดูแลได้หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งหมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบล เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ได้ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลสำเร็จเป็นรูปธรรมภายใน สาม เดือน ตั้งแต่เดือนมีนาคม ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ภายในชุมชน สร้างความมั่นคงทางอาหาร การปลูกพืช ครัวเรือนมีการปลูกผักสวนครัวไว้บริโภค ครัวเรือนปลูกพืชผักสวนครัวโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพ สารไล่แมลงด้วยสมุนไพร การปลูกพืชผลไม้ในพื้นที่สาธารณะ เพื่อแบ่งปันในชุมชน ธนาคารเมล็ดพันธุ์พืช มีทั้งเมล็ดพันธุ์ของพืชผักสวนครัว เช่น บวบ ฟักทอง มะละกอ รวมถึงการขยายพันธุ์ต้นกล้า เช่น ต้นมะนาว กิจกรรมที่เกี่ยวกับการร่วมมือลงแรงผลิตแบ่งปันกล้าไม้ ปุ๋ยคอกจากมูลสัตว์ เลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา และอื่นๆ การแปรรูป ครัวเรือนมีการถนอมอาหาร เช่น นำกล้วยน้ำว้าที่สุกมาถนอมอาหารโดยการทำเป็นกล้วยตาก การทำปลาแดดเดียว เก็บไว้บริโภคได้นานๆ สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน การบริหารจัดการขยะ กิจกรรมการคัดแยกขยะ การนำกลับมาใช้ซ้ำอีก การทำเสวียนไม้ไผ่รักโลก ลดขยะสร้างปุ๋ยให้กับต้นไม้ ลดการเผาใบไม้ การจัดสุขลักษณะในบ้าน บริเวณบ้านสะอาดเรียบร้อย สนามหญ้าตัดหญ้าให้สั้นอยู่เสมอ และไม่มีน้ำท่วมขัง มีถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ตั้งอยู่ห่างจากตัวบ้านพอสมควร เพื่อให้คนเก็บขยะมาเก็บได้ การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า รวมถึงการใช้และประหยัดพลังงาน การใช้สิ่งอื่นทดแทน เป็นวิธีการที่จะช่วยให้มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติน้อยลง และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ครัวเรือนมีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า โดยการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก การใช้ใบตองแทนโฟม มีการปั่นจักรยานแทนการใช้มอเตอร์ไซค์ การใช้ปุ๋ยชีวภาพแทนปุ๋ยเคมี การเฝ้าระวังดูแลและป้องกัน เป็นวิธีการที่จะไม่ให้ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมถูกทำลาย เช่น การเฝ้าระวังการทิ้งขยะ สิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ คูคลอง การจัดทำแนวป้องกันไฟป่า การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม การปฏิบัติศาสนกิจ เข้าวัดทำบุญตักบาตรในวันพระและวันสำคัญต่างๆ การออกกำลังกาย มีลานออกกำลังกายประจำหมู่บ้าน และเครื่องออกกำลังกายประจำหมู่บ้าน การเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ จิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านในวันสำคัญต่างๆ ร่วมใจการปรับภูมิทัศน์ และพัฒนาให้เป็นหมู่บ้านที่สะอาดน่าอยู่ บทบาทของผู้นำการเปลี่ยนแปลง สิบห้า คน ในการกระตุ้นกระบวนการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน บทบาทผู้นำ สิบห้า คน ในการกระตุ้นการมีส่วนร่วม ผู้นำต้องทำก่อน ผู้นำการเปลี่ยนแปลง ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทำเป็นตัวอย่างให้คนในชุมชน ชุมชนสีเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ชุมชนมีการรวมกลุ่มจัดทำปุ๋ยอินทรีย์ แบ่งปันกันใช้ภายในชุมชน ผู้นำชุมชนสามารถบูรณาการงานพัฒนาชุมชน นำไปสู่การพึ่งตนเองได้ ใช้พลังชุมชนในการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม และสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ในภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิตต่อไป